การทำคลิปนี้นะคะ มีจุดประสงค์คือส่วนมากนะคะจะมีลูกค้า จะมีเพื่อนๆที่เข้ามาชมคลิปนะคะ สอบถามว่าผ้าซับในที่พี่ใช้ที่เป็นผ้าตาข่ายซื้อได้ที่ไหนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราจะมาคุยกันเรื่องผ้านะคะ ที่เราใช้ทำชุดตุ๊กตากัน ผ้านะคะที่เราใช้ทำชุดตุ๊กตา เราจะพยายามใช้ผ้าคัตตอนนะคะ เพราะว่าผ้าคัตตอน จะมีผ้าลักษณะที่นิ่มนะคะ แล้วก็ไม่บาง ไม่แข็ง เวลาตัดเย็บนะคะ ก็ไม่รุ่ย ถ้าเราเลือกใช้พวกผ้าฝ้ายนะคะ เวลาตัดมันก็จะรุ่ยๆแล้วเย็บยากสำหรับคนที่เป็นคนที่เย็บมือใหม่นะคะ จะไม่ถนัด ผ้าคัตตอนนะคะ ก็จะประมาณนี้เห็นไหมคะ เวลาเราลูบแล้วนะ เขาก็ ไม่มีความรุ่ยอะไรเลยนะคะ คือ อัดมาแน่นแล้วก็แข็งแรงนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับการตัดชุดตุ๊กตามากๆเลยนะคะ ที่สำคัญคือสีไม่ตก แล้วก็อีกชนิดหนึ่งนะคะ ลักษณะคล้ายผ้าคัตตอนนะคะ แต่เขาจะ เอ่อแข็งนะคะ อันนี้คือเขาผสม เขาเรียกว่า ที ซี นะคะ คือการการที่มีผ้าคัตตอนผสมนะคะ แล้วก็ความโปร่งนะคะ จะโปร่ง อันนี้เราสามารถนำมาใช้ทำผ้ารองซับในด้านหลังได้นะคะ ก็ที่เวลาแอนใช้ เวลาแอนใช้ในการเย็บแอนจะบอกว่าเออลองลองซับในนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำผ้า ที ซี อันนี้มาเย็บรองซับในได้นะคะ ราคาไม่แพง ยี่สิบสามสิบ ประมาณนี้นะคะ ผ้าซับในที่ว่านะคะ คือตัวนี้นะคะ เห็นไหมคะ สีขาวตัวนี้ ในภาพนะคะ สีขาวตัวนี้คือผ้ามัสลินนะคะ ที่เราเอาไว้ใช้รองผ้า แมสทำหน้ากากอนามัยนะคะ ผ้าผืนนี้ก็จะมีลักษณะที่บางเห็นไหมคะ แล้วก็ความแน่นความหนาก็บางตามนะคะ อันนี้เหมาะสำหรับมาทำรองซับในได้เหมือนกัน การรองซับในนะคะ เราจะเน้นเรื่องความบาง เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเราหาผ้าในลักษณะที่ไม่หนาจนเกินไปนะคะ เราก็ยังมันใช้งานในการรองซับในได้ แอนจึงใช้ตาข่ายนะคะ ตาข่ายก็จะมีสองแบบเหมือนกันนะคะข่ายอันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆนึกไม่ออกก็คือผ้าแพรสามสีทั่วไปนะคะ แต่เราเน้นไว้เป็นสีขาว มันสามารถใช้ได้กับทุกผ้าสีที่เราเย็บให้กับชุดตุ๊กตานะคะ ความแตกต่างของตาข่ายก็จะมีอีกสองอย่างนะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้ตาข่ายอันนี้นะ ความยืดหยุ่นของตาข่ายอันนี้มีเยอะกว่านะคะ ก็คือเวลาเราดึงแล้ว เขาจะยืดหยุ่นแล้วก็ที่สำคัญคือไม่ขาดนะคะ ไม่มีความยืดและย้วยนะคะ เวลาเรายืดไปปุ๊บเขาจะเด้งกลับมา อันนี้นะคะสามารถใช้ได้เหมือนกันแต่มีลักษณะที่ราคาแพงกว่านะคะ ก็แล้วแต่เพื่อนๆสะดวกที่จะไปใช้งานแล้วก็เลือกซื้อดูนะคะ ส่วนตะข่ายอันนี้นะคะที่แอนบอกว่าเป็นผ้าสามสีเวลาเวลาเราดึงแล้วนะคะ เขาก็จะยืดเสร็จยืดลักษณะนี้เห็นไหมคะ แล้วเขาก็ไม่กลับมา เขาจะไม่มีความที่จะยืดหยุ่นนะคะ แต่สามารถนำมาลองผ้าเย็บได้เหมือนกันนะคะ และที่สำคัญคือเขาจะไม่มีการดิ้น เปรียบเสมือนผ้าขาวที่บางๆอีกชนิดหนึ่งนะคะ ส่วนสีแดงอันนี้เป็นผ้าอีกราคาหนึ่งซึ่งมีลักษณะแบบนี้นะคะ เห็นไหม พอยืดแล้วเขาก็สามารถเด้งกลับไปคืนสภาพเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นจะมีความแตกต่างกัน สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะคะ แล้วยังสามารถมาทำกระโปรงฟูฟูเช่นกระโปรงบัลเล่นะคะ ชุดตุ๊กตาที่แอนได้ทำเซตในธีมของตรุษจีนไปแอนใช้ผ้าแพรที่บอกว่าลักษณะเนื้อคล้ายของผ้าแพรสามสีที่เราไว้ใช้ในการผูกต้นไม้ทั่วไปนะคะ อันนี้ ก็นำมาใช้งาน ในชุดตุ๊กตาได้นะคะ อยู่ที่เพื่อนๆจะนำมาใช้งาน ผ้าตาข่ายแบบนี้นะคะ แอนก็จะชอบนำมาเย็บกับผ้ายืดนะคะ ด้านหลังแบบนี้นะคะ เวลาเราเย็บผ้ายืดนะคะ มันก็จะทำให้ผ้ายืดไม่ย้วยนะคะ อยู่ในบล็อกของมันนะคะ เนี่ยเป็นตัวช่วยยืด ยืดยืดการยืดย้วยได้เหมือนกันนะคะ แอนก็เอามาเก็บริมที่ปลายขาเห็นไหมคะ ปลายขาเราก็ไม่ยืดไม่ย้วย ก็จะทำให้การเย็บผ้ายืดของเรานะคะ สะดวกและรวดเร็ว เห็นไหมคะ ยังสามารถมาทำได้กับเอียมเมื่อกี้นี้นะคะ ได้เหมือนกันนะคะ การเลือกผ้ายีนนะคะ ก็จะมีวิธีการดูด้านหน้านะคะ เขาจะสีเข้มกว่าปกติเห็นไหมคะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็ดูไม่ยากนะคะ ก็คืออีกฝั่งหนึ่งจะสีจืดเห็นไหมคะ ถ้าเทียบกับตัวที่เป็นต้นแบบแล้ว ผ้ายีนลักษณะนี้นะคะ เวลาเย็บชุดตุ๊กตา อันนี้บอกได้เลยนะคะ สีไม่ตก แต่ถ้าสีเข้มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เวลานำมาใส่ให้ตุ๊กตาแล้ว สีผิวของตุ๊กตานะคะ สีจะตก อันนี้ให้เพื่อนๆสังเกตดูนะคะ อย่ามาตัดชุดตุ๊กตาเด็ดขาดเลยนะคะ อันเย็บผ้ามานะคะ จะ สู่ปีที่ห้าปีที่หกแล้วนะคะ ก็ยังไม่มีประวัตินะคะว่าสีชุดของตุ๊กตานั้นตกนะคะ เพราะเราได้เลือกผ้านะคะ ตามที่ เราถนอมผิวของน้องนะคะ อย่างลักษณะสีนี้เป็นสีเข้มถูกไหมคะ แต่ถ้าอีกฝั่งหนึ่งเขาจืด อันนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ตก อันนี้ก็คือเป็นผ้าบางนะคะ เหมาะสำหรับเย็บชุดตุ๊กตาได้เหมือนกัน อันนี้ก็บอกได้เลยนะคะว่าสีไม่ตก เพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งสีจืด แต่ถ้าเข้มทั้งสองฝั่งเลยนะคะ อย่าเอามาตัดชุดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ผิวของตุ๊กตานั้นเลอะสีที่เราได้ตัดให้ลูกค้าไป ก็ให้เพื่อนๆระมัดระวังตรงส่วนนี้ด้วยนะ ก็จะบอกเพื่อนๆได้ว่าซื้อที่ร้านขายผ้าที่เป็นเมตรเลยนะ บอกเขาว่าเป็นผ้ามุ้งผ้าตาข่ายนะ จะเป็นแบบไหนก็ได้นะคะ ให้เพื่อนๆบอกเขาแบบนั้น ถ้าจะเป็นผ้าซับในก็ได้ จะเป็นผ้ามัสลินก็ได้นะ เพราะว่าผ้ามัสลินก็คือบางนะคะ ก็บอกเขาไปแบบนั้นนะ เมตรละ ยี่สิบถึงสามสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ มาทำชุดตุ๊กตาก็ได้หลายชุดอยู่นะ ก็ให้เพื่อนๆไปลองเลือกใช้ดูนะคะ อันก็มีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆอ้อ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ให้เพื่อนๆสำหรับผู้ที่เป็นมือใหม่ในการเย็บชุดนะคะ พยายามอย่าใช้ผ้าที่เป็นผ้าทอหรือผ้าญี่ปุ่นนะคะ เพราะว่าผ้าลักษณะนั้นเขาจะเย็บยากนะ แล้วก็ลุ่ย ก็ให้เพื่อนๆหาผ้าคัตตอนมานั่งเย็บกันก่อนนะคะ ก็จะทำให้เพื่อนๆได้ชิ้นงานที่ออกมาตามที่ได้สอนไปแน่นอนนะคะ ถ้าเพื่อนๆมีคำถามอะไรนะคะ สงสัยอยากให้มาอยากให้มาแนะนำร้านค้าหรือว่าแหล่งซื้อนะคะ ก็ให้เพื่อนๆวางคำถามไว้ใต้คอมเมนต์เพื่อส่วนมากนะคะ เพื่อนๆของแอนที่ติดตาม YouTube นะ ก็จะเป็นเพื่อนใน Facebook ก็จะ inbox มาถามนะคะ แล้วก็มาบอกว่า วิธีการเย็บแบบนี้ทำยังไงนะคะ อันนั้นก็เป็นการทักคุยส่วนตัวก็สามารถสอบถามได้เหมือนกันนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้แอนในการทำคลิปถัดๆไปด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ